เนี่ย บน เบิ่งดู
ไปมันคือกันแท้
แต่ว่าเห็นอยู่ใน <coughs> ใบลอตเตอรี่แล้วปาดโธ่ <coughs> คือฝันได้มันคือคักเลยเนาะ
เจ้าฟันบ่พ่อใหญ่งวน
อืมฝันขึ้น เป็นสี่ห้า
แต่ว่ามันมือไปอธิษฐานนั่นไปเกี่ยวกับสาม
<coughs> แต่ว่า
เอากระปุ้นเข่งบักใหญ่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ของเรามันเป็นห้าสี่ แต่ว่าพันได้ขึ้นได้สี่ห้าตัวกลับกัน
อืม
ตัวเดียวเบื้อเบื้อก็ยกปัวได้เลยเป็นหยัง
ไปกลับไปแล้ว
อ
เต้เออื
ม ปูโอ้ โอ้ยมันสิ เอ้า
ต้องประยุทธ์ให้กว่า
ยัง
มันสิแม่น
นั่นล่ะ
โอ้อั่นเจ้าฝันว่าปู่ไปบอก
อืมมันบอกมันขึ้นนี่ เป็น
แต่ว่าพ่อเขาปุ่นไปให้กับผู้เฒ่าเด้ลูกร่างอ้วนหัวงอกเด้
แล้ว เราเราเราใส่ผู้หญิงผู้เฒ่าอะไรไปบอกอะไร
อื
มึงดู
ม
ผู้หญิงผู้เฒ่าก็จะประมาณเจ็ดสิบกว่า บอกมา
ว่ามันสิเข้าสเปกเลย
เราไปซิมบ่
อืม
กลับเป็นนำ
เรียกกันเรียกกัน
เอานำเด้อ
เรียกกัน
เสียใจเด้อ
เรียกมันจะเอ่อ มันมันมันจะออกสี่หาเด้อว่าซั่นว่า ก็เรียกผู้เมียทันที
อืม
เออ เพราะมันได้จำได้ก็เลย
ฝันคักฝันเนี่ยก็บ่เคย
เรื่องเมียพอดี
ฝันเกี่ยว
แต่ว่ามามาเบิ่งอันลอตเตอรี่ใหญ่เนี่ย
อืม
ฟ้ามันเป็นหาสีฟ้าเรียกว่า
มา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 ตัวเดียวกันคักแท้ติ
คือถือใจครับคือตัวคือตัวครับเลยก็เลยยกโปยเราว่าขนาดเราซื้อมาจะบอกอื่นได้เนี่ย
ที่ เออ
นั่นน่ะ อืม
มาคนละหม้องมาปะกันพอดีติ
อืมมามามาปะทะกันพอดีถือตัวเดียวกันพอดียังไงมีจะมีว่าเป็นตัวกลับกับกับตัวบ่กลับกันนะ
อืม เป็นผู้เฒ่าเป็น
เราเมื่อคืนก็เริ่มลุกว่าเขาอีพ่อนที่เดือกๆคน
อืม
ว่าปะโทพ่อน พ่อพ่อลุงได้เรียกเขาเด้อวันผู้บอกอีกแล้วว่าสี่หานั่นแหละ
สี่ห้า
อืม
อืม
มาเนี่ย
ซิมใส่หูเป็นได้ยินชัดแจ๋วเลย
โอ้นี่ให้จนจนจำได้
อ
จืนหูหูเมียว่าก็ตีสามพอดีคือคือจะเป็นสามสี่ห้าก็บ่อยากประมาณ
ม <laughs> ก็ตัวเนาะ
อืม
คุณแม่ก็
บัดนี้มาเห็นคุณแม่นี่เอาลอตเตอรี่ให้พวกไอ้
อาคุณแม่เสียงยืนน่ะติ
อันเบิ่งเบิ่งอันพวกช่องเบิ่งอะไรก็ได้เห็นเป็นเป็นห้าสี่ของเราฟ้า
อา อืม
ฟ้าพอใจทันทีเลยว่าจะไป
อืมฮ้วย
คือได้ตัวเดียวคักแท้ซั่นดอก
คันคันมาจั่งซี้มันก็สิบ่แน่แหล้ว
จังว่าน่ะ
เนาะ
ถ้าเบิ่งปู่สิบอกมันสิบอกว่าซั่นล่ะ
เออเนาะมาลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ
เออ
อ่าโค้งสุดท้ายปู่เพิ่นสิให้ตัวใดก็
น่ะ
ถ้ารับชมรับฟังไปนำกันล่ะครับพร้อมกันแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเลขความฝันอ่าเสี่ยหงวนเพิ่น เพิ่นฝันซื่อๆดอกเพิ่นฝันอ่าจักสิมาตัวใดครับ
เออฝันซื่อๆเว้าสู่ฟังซื่อๆจักจักสิแม่นหรือบ่แม่นนั่นล่ะ
ครับมาเว้าเว้า เว้าสู่กันฟังเกี่ยวกับความฝันครับ สิแม่นบ่แม่นก็รอพิสูจน์กันครับ ที่แน่ๆก็อันอันหนึ่งหกหนึ่งครับจวดจาดไปแล้วอ้วนว่าหันสามตัว <laughs> <laughs> เสี่ยหงวนจัดหนัก อืม
แต่ว่านี่ก็ยังมั่นใจล่างสองหกคือเก่า
อืมสองหกก็ยังมั่นใจคือเก่า
อืมคือเก่า
ยังเว้าคำเก่าคือเก่าเนาะ
เออ รถว่าเพิ่นใบใบลอตเตอรี่นำแล้วอย่าพอยี่สิบใบแล้วเดี๋ยวนี้
อืม อ๋อนั่นนั่นนั่นเอ่อมามีเท่าไหร่หวดให้เกลี้ยงสองหกครับล่าง แต่ว่า
ยัง
สี่ห้านี่
ยังย้ำตัวเก่าอยู่สองหกตัวเก่า
สี่ห้านี่ขึ้นบนใช่ไหม
ครับ
น่าจะเนาะน่าจะมาบนอ่าฝันเมื่อคืนนี่ครับสี่ห้า
ฟันได้เป็นตัวรถละบ่มีปัญหาหยังทั้งสิ้น
ครับผม อ่าบ่มีปริศนาบ่มีต้องปวดหัวยากบ่ต้องมาตียากกันบ่
ได้เป็นตัวมี อืม เออตัวเดียวโคโลอีกนี่ก็ได้
ครับผม
สี่หาเด้อเรียกสิออกว่าซั่นว่า
โอ้ย
แต่ว่าเป็นยายผู้หญิงเฒ่าประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแกบอก
เออเป็น เป็นผู้หญิง
ครับ
สูงวัย
สูงวัย
อืมไปกระซิบบอกเลขสิออกสี่ห้าเอาครับผม
บอกบอกเป็นตัวคักอีหลีเด้จน
อืม
นี่เด้
จนหัวเมียเนี่ย
เชิญบ่เขาบ่ได้ตัวเด้นี่
อืม
แม่งร้อยคูณร้อยเอ้ยตัวเดียวกันเป๊ะเบิ่ง
โอ้บ่
เขาบ่ได้ตัวเด้นี่
บ่ได้แต่บ่เอามาเบิ่งอืม
นั่น
สี่ห้า
ที่หาที่ราคาไปหมดแล้ว
อืม
เพิ่งดู
สามตัวสามสี่ห้าสี่ห้าสี่
เอ้า เราเราสื่อสารเราสื่อสารจะหาเดียวมันครับเอ้า
ห้า
สามสี่ห้าเลขรถนี่เด้
พอดีหูเมียขึ้นมาก็ตีสามพอดีก็แจ้งแล้วว่าโอ้คือหมอจอกันแล้วเรียกว่า
<laughs>
เลขรถใหญ่เด้
อืม
สามสี่ห้าสาม มันบ่ได้ขี่รถใหญ่สองคืนเนาะ
ครับผม อ่า
สองคืนซ้อนขับบ่เป็นเนาะขับ
แม่นแล้วล่ะแม่น
อ่ามาคนละทิศคนละทางครับ
บ่เป็นใจขับเป็น
แต่ว่ามาตรงกัน
ฝันคล้ายๆกันครับ ฝันมันเลขตัวเดียวกัน อืมนาวลงทุนไว้ครับอ่าคุณแม่เพิ่นคุณแม่เพิ่นก็จัดเต็มแล้ว เสี่ยหงวนก็ลอตเตอรี่ก็หลายโตแล้วครับก็หลายใบแล้วลอตเตอรี่
เจ้าคือพูดคือเหลียเถอะ
<laughs> อ๋อครับผม
ขอไว้ เจ้าก็บอก บนไว้
อืม
ปูแล้วมาของงาม
เพิ่นบนเพิ่นได้เพิ่นสมหวังเนาะเพิ่นบนเพิ่นสมหวังเพิ่นก็เลยเฮ็ดตามตามอ่าอ่าครับผมก็ที่แน่ก็คุณแม่เพิ่นจัดแล้วสามตัวก็มีครับ
แต่ว่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งปู่ว่าสิถือรางวัลใหญ่
อืม
แต่เราว่าสิถืองวดวันหนึ่งแล้วว่าเจ้ายังสิได้เลขอีกอยู่เด้อ
อืม
แล้วว่างวดอันที่หมู่ข่อยมาเกือบบันหนึ่งนั่นงวดบันหนึ่ง
อืม
แล้วว่าเจ้าสิได้เลขอีกอยู่เด้อโตสิได้เลขโตสิได้เลขอีกอยู่เด้อว่าซั่น
อืมบอก
อืม
อือโตโตสิได้รางวัลใหญ่พร้อมเด้อ
ฝันว่านั่น
บ่ฝันจะฮีบฮีตอนปู่ลง
โอเค
โอ้ตอนปู่ประทับร่างเนาะปู่ทัก ปู่ทัก
แล้วว่าโตสิได้รางวัลใหญ่อยู่เด้อว่าซั่น
อืม
ถ้าฟังมึงอีกดูว่านะฮะมันเริ่มที่หนึ่งโอ้
<laughs>
วันปุ๊บ
มีหยังก็เกิดขึ้นได้
อืมแต่ว่างวดวันหนึ่งเพิ่นว่าสิถูกเพิ่นว่าสิถูกมันยังถูกเนาะ
อืม
แล้วก็นั่งเว้าอยู่
อืมเพิ่นละสิถูกเพิ่นยังถูกปานนี้ถ้าเบิ่งรางวัลใหญ่มันสิถูกคือปู่ว่าบ่บัด
อืม
ใบ้ไปแล้วแหละ
<chuckles>
สามตัวมีหยังก็คุณแม่ว่าหั่นน่ะสามห้าสี่
อืม
เออก็ห้าสี่สี่บ่
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่สามห้าสี่อ่าเพราะว่าสามตัวเนาะแต่ว่าสองตัวก็
ห้าสามห้าสี่
ลอตเตอรี่ก็ ห้าสามห้าสี่ครับอ่า
เท่านั้นละซื้อเลข
ครับไปไปเวียนเอาครับผู้ใดมักนำก็จัดครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พอได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
มีแต่ว่า สี่ห้าไปหยุดบ่ได้ออก <chuckles>
<laughs>
จักเที่ยแล้ว
อืม
อืม
ดังอีหลีสี่ห้า
บ่ออกจักเที่ยอีหลี
อืมครับไม่แน่ล่ะงวดนี้ละมาแท้
สาธุนะแม่ปู่เอ้ย
อืมสาธุสาธุแม่ <laughs> ขอให้มีโชคมีลาภใหญ่อ่าอืมมายามใดก็เพิ่นก็มีโชคตลอดอืมเอาเอาเอาครับขอบคุณหลายๆครับ
แซวเอาน้ำมะพร้าว
ที่หา
เป็นไงคุณแม่
เขาเรียกความฝัน
เลขปูมาตัวเดียวกันเลย
อืม
เขาความฝันเบิดล่ะ
อืมเลขปูมาตัวเดียวกันเลย
เขาห่มเขาห่มบ่เขาห่มบ่
ฮะ
เขาห่มบ่รู้สึกอืมเพิ่นจัดไปหลายเลยเนาะ
โอ
เอาห่มมึงไม่ดูลอตเต้อรี่เฮา
ยเพิ่นดีใจ
ลงไปแล้วดิ
เลขปูมานำกันนี่ดีมาตัวเดียวกันเลยครับคุณแม่เพิ่นฝันเนาะ
มาตัวเดียวกันเลยทั้งล่างทั้งบนนะ
อืมครับ
เขาห่มแม่แม่นอยู่ดอก
สิได้เลขรางวัลที่หนึ่งคือปู่ว่าอยู่
อ๋อ อืม
มันว่าสิได้รางวัลใหญ่แต่ค่ะติ
อืม
อืม
เดี๋ยวเขาเอาเงินไปให้ใช่ล่ะผู้ใส่ไปใส่ล่ะเอาเงินไปให้เจ้า
กวางเหย้า
ไปใส่ล่ะบ่
ลอตเตอรี่เฮามาเบิ่งใหม่เด้อ
มาจากวันที่หนึ่งจะพอวันที่เก้าไหล
แล้วไป
ลูกพอดี
ทำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะแบ่งหมู่นำ
ครับ
อืม
อืมใช่
จัดมาแล้วครับ
จัดมาแล้ว
เสี่ยเอกจัดมาแล้ว
ครับ
เออสองสี่ห้า
สองสี่ห้าแล้วก็เจ็ดสี่ห้า
ครับผม
หาหาซี่เก่าเด้ซื้อกันไว้
อืมคือกันไว้นะครับเนาะเอา
อันนี้หาซี่
ขอให้มีโชคมีลาภ
หาซี่เป็นสองคือกันแต่ว่าเป็นสองหาซี่
ให้เหมือนกันครับ อืม
<laughs>
น้ำหมดยังไม่ได้แช่เลย
อันนี้ซื้อก่อนนี่ที่แม่เราสิบอก
อืมซื้อก้อนนะครับเนาะ
ครับ
ขึ้นมักนะเสีย
คิดมัก
ห้าห้าสี่ค่ะท่านผู้ชม
แต่สองหาเนี่ยเต็มกระเป๋าอยู่
เต็มกระเป๋าแล้วค่ะเสีย
อืม
สองหานี่อันนี้เนี่ยเรียบร้อย
อืม
แป๊บหนึ่ง
ขอให้มากขอให้อยู่
เนี่ยอันนี้เรียกรถเจ้าของดอกฝันนั่น
ครับผม
สองห้าเก้านั่นเรียกว่ามันเหลือแต่สองห้าหาเก้ามันออกแล้ว <laughs> ไม่นำตัวนี้ได้หน่อยครับเผื่อมันออกก็ได้จักหน่อยอยู่
อ่าเพราะอะไรนะครับเนาะก็เป็น ส่วนตัวของเพิ่นอ่าเพิ่นซื้อไว้ครับผม
สาธุ
ขอให้มาขอให้มี ครับผมอันนี้ก็เสียอีกครับสี่ห้ารูดไปแล้วครับรูดไปแล้ว สี่ห้าสองห้าเนาะ
ครับผม
รูดไปหลายแล้วครับอ่า เลขแม่ร่างทรงกับมาพ่อพอดีปะกันพอดีโตเดียวกันซ้ำครับเอา อ่าลงทุนไว้ไผมักไผชอบก็ลงทุนไว้ครับบ่แน่มาสบายอาจมาได้เสมอครับ เลขตัวนี้เนาะ อ่า เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศ